อัปเดตประจำสัปดาห์นะ โอ้โห ไปเจอความเล่นแล้วแบบว่า ช่วงช่วงระยะนี้นะ นักเตะมันราคาผันผวนแล้วก็เขาเล่นตัวเก่งๆเยอะมากนะครับ พอเราขยับขึ้นมาเราก็ทีมกูเริ่มเจ๋งแล้วเว้ย เริ่มเจ๋งแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆพอไปเจอทีมคนอื่นเขาเนี่ย มันไปร้อยสามร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สามสิบ กันไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งแบบว่าอย่างริเบอรี่ผมร้อยสิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันสู้เขาไม่ได้เลยนะ เขาจะทำไงก็ต้องหาเงินมาเติมเพิ่มให้มันเก่งขึ้นนะครับ อันนี้กองหลังผมว่านี่หลังในฝันกูแต่ว่า ไปเล่นจริงๆนะแทงหายนะครับ เกมลุกที่ต่อไปต่อมา มันรับมือง่ายกว่า แต่คนที่เกมรับแน่นๆนะครับ แน่นๆนะกองกลางแบบ แล้วก็มีหน้าวิ่งเร็วๆนะครับ เร็วๆไปเลยนะครับ พวกบวกไอคอนบวกห้าไปเลยอย่างเงี้ย ก็แทงไปก็วิ่งไปตามไปนะครับ ตามไปพอเราไล่ลงลึกๆมากๆย้อนกลับมา มันก็มีตัว ยิงไกลอีกอะไรเงี้ยโอ้โหอันนั้นแบบเล่นเล่นยากนะเล่นด้วยยากนะ แต่จริงๆก็เล่นยากด้วยยากทุกคนครับ แต่มันก็จะมีบางทีเหมือนกันนะที่ของเราอ่ะ คือผมคิดว่ามันเป็นตามระบบของเกมนะบางทีแบบยิงชนเสาแม่งนัดนึงอ่ะ ชนอยู่นั่นแหละชนแม่งนั่นเองนะครับแต่มันไม่ได้เป็นแค่เรานะ ของคู่ต่อสู้เราก็เป็นเหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้เราก็เป็นเหมือนกันซึ่งบางทีก็สงสารเห็นแล้วอุ้ยเหี้ยสงสารสงสารตัวเองด้วย <laughs> สงสารคู่แข่งด้วยคือแม่งยิงยังไงก็ไม่เข้าอย่างนี้ด้วย เออมันยิงไงก็ไม่เข้าก็ไม่ให้มึงชนะกูจะไม่ให้มึงชนะอะไรประมาณเนี้ย คือความรู้สึกนะแต่เกมคงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก คือเหมือนเหมือนรู้สึกโอ้มึงยิงไงก็ยิงกูไม่ให้มึงชนะอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้ผมจะรอหรือหรือว่าผมเอาผมเปิดแม่งเลยดีกว่าอะ กูไม่รอละเหี้ยกูจะเอาตังค์ไปซื้อกองหน้า เออไม่รอแล้วสิบสี่วันอะ หกวันได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ได้ก็ก็เนี่ย คือคือไม่มีตัวตัวสูงกว่านี้เลยเหรอ โอ้ได้สองพันสี่อยู่สูงอ่ะรวมเท่าไหร่สิบสองชิ้นได้เท่าไหร่โอเค เอาเป็นว่า <laughs> สะสมมาหกวันนะการ์ดสองอันไม่มีตัว เกิน สองพันสี่นะครับอ่ะการ์ดมันก็ได้อย่างนี้แหละ เอาเก็บตังค์ไปซื้อสู่ขอองลีหน่อยกูจะมาวิ่งมั่งมึง โอเคนะถือว่า รวมมามันก็ได้ สองหมื่น อืมสองหมื่นสี่นะครับสองหมื่นสี่นี่ก็หกวันสำหรับสองหมื่นสี่ผมว่าโอเคอ่ะ เพราะมันเติมสองอันมันก็เติมไปสามร้อยใช่ไหม ไอ้การ์ด บี พี อ่ะนะ เติมไปสามร้อยแต่ผมเติมตอนที่เขาแถมก็ถือว่าได้แถม ไม่ไหวอะทีมเดิมสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยอดใจไม่ไหวนะขอโทษทีนะขอเปิดก่อนแล้วกัน